สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ นำความเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านนะครับแม่ และต้องขอขอบคุณครับ คนดังใจดีอาจารย์ประดับ แห่ง แม่กอง นะครับ ขอบพระคุณมากๆอาจารย์ประดับใจดีมากครับ ง่ายๆเลยครับ ข้อมูลเรื่องพระ เหรียญ คณาจารย์ต่างๆโดยเฉพาะหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี สุดยอดพุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือ เครื่องรางของขลัง เห็นแล้วถูกใจมากๆ เครื่องรางของขลังนี้คือสิงห์ไม้แกะ ไม้มงคลแกะ โอ้โห สวยงามมาก ขอบคุณขอบคุณเรื่องราวดีๆขอบคุณวันดีๆตามที่ได้รู้ที่ได้เล่ากันมาว่า มี ประสบการณ์ หลายครั้ง ทั้งเมตตามหานิยม ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งเรื่องธุรกิจการงาน นี่แหละครับนี่แหละครับ สิงห์ไม้แกะ สิงห์เก่าไม้แกะไม้ มงคล แกะออกมาได้สวยงามคลาสสิกถูกใจถูกใจ นะครับ นี่แหละครับสุดยอดเลยครับวันนี้นำมาฝากทุกท่าน คิดว่าอาจถูกใจบ้างไม่มากก็น้อย ดีนะครับดีจริงๆสาย มูเตลูลี้ลับซับซ้อน สายเรียกว่า ปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ขนลุกขนชัน เครื่องรางของขลังอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าป้องกันภัยแก้อาถรรพ์ คุณไสยต่างๆอันนี้ก็มีส่วนนะครับตามที่ผมเคยได้ยินมาตามที่ พรรคพวกหรือ ตามที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะครับ อยากได้มานานวันนี้โชคดีโชคดี อาจารย์ประดับแม่ใจดีจริงๆมอบให้ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆสวยงามและ มีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ครบเครื่องร้อยแปด ร้อยแปดตามคำอธิษฐานศรัทธาเมื่อไหร่ ความ ศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่าง ซึ้งอย่างประทับใจอย่างเป็นสิริเป็นมงคลแน่นอน ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา องค์ไหนนะครับคุณพี่แก๊ส องค์นี้องค์นี้พิมพ์นี้แบบนี้ สุดยอดความศักดิ์สิทธิ์ ที่บอกว่าแคล้วคลาด ปลอดภัย โชคดี ตั้งจิตอธิษฐานธุรกิจการงานก็สำเร็จ อุ่นใจมีองค์เดียวเดินทาง ได้ ทั่วปลอดภัยทั่วประเทศปลอดภัย ท่านสมาชิกเพื่อนๆนะครับอยากได้อยากมีพระหรืออยากทราบข้อมูล ก็นี่ผมให้เบอร์โทรศัพท์อาจารย์ประดับเรียบร้อยหรือจะไปหาท่านก็ได้นะครับที่วัดช่องลม แม่กองสมุทรสงครามเจอแน่พบแน่ได้ พระได้ข้อมูลเป็นสิริมงคล อย่างปิติอย่างประทับใจแน่นอนครับ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของ โชคลาภ ขอพร ก็ สำเร็จ และมีโชคลาภเกิดขึ้นจริงๆ กับญาติสนิทมิตรสหายกับเพื่อนฝูงมาเล่าสู่กันฟังครับ ใช้ต้องรบกวนใช้วิจารณญาณอย่าง เรียกว่าส่วนบุคคลจริงๆครับ สรุปว่า เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมนี้พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ ได้ทราบว่าเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาอย่างยิ่งใหญ่เข้มขลังทีเดียว นะครับ ท่านใด มีประสบการณ์ก็ ครับเขียนมาได้นะครับผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าสู่กันฟังในรายการต่อไปนะครับ นะครับก็ฝากไว้นะครับเรา มีเหรียญของท่านก็ไม่ลืมคำสั่งสอนของท่านที่ให้เราลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวที ถึงคราวคับขันนะครับตั้งนะโมสามจบบูชาขอพร จะได้โชคดีสมความปรารถนาครับ แล้วก็เรื่องราวที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนให้เราเป็นคนดี อันเนี้ยโอ้โห คุณจะห้อยเหรียญอะไรนะสำเร็จโชคดีได้ไม่ยากแน่ๆ วันนี้ฝากไว้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี ถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ